อ่าโอเคนะฮะวันนี้ ผมก็จะมาอ่าสอน ระบบใหม่กันนะครับพอดีว่าคลิปเก่านี่ก็รู้สึกว่าเออ มันมีคนทำเยอะแล้วอันนี้อันใหม่ก็ ขอเปิดตัวอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็นี่เลยนี่นี่ท่าวิ่งท่าวิ่งอันแสนหล่อหล่อมากเลย ดูอย่างแรกที่อยากให้สังเกตนะครับ นั่นคือหลอดเลือดนี้ใครมามาตู่ดุ้งตู่ดุ้งอะไรวะเนี่ย โอเคนี่ฮะ ทำการคลิกคลิกไม่ได้อะแม่งแม่งทำไงวะ มันทำยังไง มันคือทำอย่างนี้นะครับขอให้ท่านต้องกด control ค้างนะครับ แล้วก็เอ่อคลิกเมาส์ซ้ายเลื่อนลงมาแบบนี้ เย้ก็ทำได้แล้วนะครับเพียงท่าน ไม่ใช่หรอกอยู่มุมเนี้ยอ่ะหมออยู่มุมเนี้ยผมถามหน่อยเวลาสังเกตเลือดเนี่ยแม่งสังเกตยากอะสังเกตยากใช่ไหมมันก็ต้องมีการเลื่อนลงมาให้มันอยู่ระดับนี้ นะฮะสามแถวเนี่ยอืมสะดวกสบายดีมากเลยนะฮะ ก็โอเคโอเคไม่มีอะไรมากก็ อย่างเงี้ยแหละอืมผมเดิมๆผมก็ใช้อย่างเงี้ยคนอื่นใช้ผมไม่รู้นะผมใช้อย่างเงี้ยสกง skill ก็ไม่ต้องดูหรอกนะรู้สึกว่ามันจะ ไม่มีอะไรอะก็ skill สวยโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูมันหรอกโอเคนะฮะเราก็ แล้วก็มางั้นๆเนี่ย ก็ผมต้องกราบขออภัยด้วยฮะพอดีไมค์แม่งช็อต ได้ยินไหมนั่นแหละ พอดีว่ายังไม่เตรียมพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่า รีบอะพอดีว่าเออเนี่ยแม่งระบบใหม่มาลุ้นมากเลย เยี่ยมมากเลยนะฮะตอนนี้ระบบเพื่อนได้บั๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เราก็จะมาเกียนกันต่อเลยนะฮะ อ่า มาเจอกับเท่ายานะฮะ เท่ายาตัวนี้ เป็นที่รู้จักนะครับเพราะผมเป็นหลานเท่ายานะฮะเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นเท่าผมเองโอเค นั่นเนี่ยคือสิ่งที่อยากให้สังเกตก็คืออย่าอย่าอย่าระวังโดนเกียนนะครับผมโดน แม่งได้โดนมาแล้ว แม่งโคตรเซ็งกดใช้ไปแล้วท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเนี่ยไอยาห่าเนี่ยแม่งมาขายผมอะไรวะ สามสิบห้าเอ็ม หุยแม่งแปดอันสามหุยมันรีบเหมาเลยตอนนั้นเซิร์ฟแม่งเพิ่งเปิด ชิบหายที่ไหนได้โอ้โหกดเข้ามาดูแม่งแม่งเสียใจนะแม่งจะร้องไห้โอเคนะฮะเราก็รู้กันแล้วว่าเออนี่ราคาถูกมาก สำหรับผมนี่ก็ นี่ยังแค่ตังกระจอกนะฮะนี่เอามาตั้งตัวเฉย เออเนี่ยแหละสิบหก เอ็ม อื้อหือมันเป็นสมัยก่อนนะฮะแม่ง อันละเท่าไหร่วะเจ็ดแปดร้อย ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอเคไปอันอื่นกันต่อเลยโอเคเราจะมาเวลกันสักสักสามวิไอ้เละนี่จะมาแจมอะไรวะ โอเคนะครับเราก็จะไปสู่โหมดการ เกรียนกันต่อไปนะฮะ นะฮะและอีกเรื่องหนึ่งคือความสะดวกสบาย จะบอกให้ สบายจริงๆนะ แบบ เนี่ยอย่างเช่นดู วี อาร์ Soul อยู่เงี้ยโอ้แม่งก็มานั่งเดินกดเดินแบบ สมัยก่อนแม่งเลยโคตรเซ็งเลย แล้วเมื่อก่อนถ้าถ้าวิ่งอย่างงี้ไม่มีนะ ไม่มี ถ้าวิ่งก็สิบห้าโอ้โหกว่าจะถึง แม่งดู วี อาร์ Soul แม่งหมดอารมณ์จริง ตานี้นี่ครับ กดแป้งเลยอ้าวกดอ่ากดได้แล้วโอเคนะ เห็นไหมกดแล้ววิ่งเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้โหวิ่ง วิ่ง วิ่ง โอเค มันวิ่งไปแล้วนะฮะ เนี่ยคือความสบายอย่างนี้ที่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยพัฒนาเยี่ยมไปเลย นะฮะการที่เราว่างๆ สงบสติอารมณ์คลายเครียดนะฮะ เราก็ต้องมาทำการเดินตลาดนั่นเอง แล้วนี่ แล้วนี่อะไรเนี่ย แจกเบอร์ นะครับ สามารถติดต่อไปได้นะฮะเขาแจกเบอร์นะฮะโทรไปจีบเลย โอเค แม่งเอ้ย ของเฟ้อไม่มีอะไรถูกเลย เออ ลืมบอกไปว่า ไอเนี่ยสวยดีนะ ไอขอบขอบเนี่ย อ่าฮะ ไม่มีอะไรหรอก แค่นี้แหละ ไปสู่โหมดต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ อ่าสำหรับเปลี่ยนคลาสนะครับ เราก็ต้องมาดูนะฮะ นี่นี่นี่ดูแผนที่นะ ดูแผนที่ ดูดูนี่มันบอกให้ตีตรงนี้ใช่ไหม อ่าไปตีกันแล้วตีไม่ขึ้น นี่เราก็ต้องมาตีตัวนี้เลยนะฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ อ่าอ่าตัวนี้เลย ตัวนี้เห็นไหมครับนั่นแหละ เราตีเสร็จปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนคลาสได้เลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โอเค หลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนคลาสกันได้เลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนคลาสเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการแลกดาบอีกทีหนึ่งนะครับอ่า อ่า เราจะมาพิสูจน์กันนะฮะว่า สิ่งที่คาใจ เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ การที่มี option เห็นไหมฮะ option อ่า option นี้มีอ่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างแล้วกัน เมื่อกี้ออฟแตกไปแล้ว วีห้า จะร้องไห้แหละ โอเคนะครับ เราก็ต้องเสริมมาให้มันเป็นบวกสี่ก่อน เพื่อที่เราจะไปแลกเป็นคลาสสองใช่ไหมครับ อ่า ไม่เป็นไรหรอก อ้าว อ้าว อะไรวะ อ่า การที่เราจะเข้าไปเว็บ YULGANG นั้นนะครับ เราก็ต้องมาดู นี่ เข้าไปเลย ไอ้ไม่ใช่ นี่ Y U L G N G นี่พิมพ์แค่นี้ฮะ พิมพ์แค่นี้พอ อ่า เข้าไปนี้แหละ ไม่เว็บ YULGANG นะครับ เราก็จะมาดู อ่า เราดูนี่เลย อ่า เห็นไหมครับ นี่การแลกดาบเห็นไหมครับ นี่การแลกดาบจะมีการบอกเลยนะครับ กดเข้ามาเนี่ยในลิงก์เมื่อกี้ อ่า เห็นไหมครับ ดาบอสูรไฟระดับระดับไรไร ดาบอสูรไฟและระดับนะครับนี่ระดับบวกสามนี่การที่เราจะไปแลกเป็นคลาสหนึ่งได้เราก็ต้องบวกสามก่อนเห็นไหมครับอ่าเราบวกสามเสร็จปุ๊บเราก็ได้คลาสหนึ่งบวกสองมาทำยิบเรื่อยๆนี่เข้าใครที่ไม่เข้าใจก็ สามารถเข้ามาดูที่เว็บ YuGang นะครับ dot playpark dot com นั่นแหละอ่าแล้วเข้ามาดูการบวกนะจะแลกดาบ อ่าโอเคนะครับอ่าอยากจะบอกว่าติดแล้วบวกสี่ อืม จริงไงบอกเรื่องหนึ่งจากใจก็คือไอ้ดาบบ้าเนี่ยแม่งติดยากมาก จริงออฟยากบวกยากแม่งเยอะเยอะไปลองดู <laughs> ลองดูเดี๋ยวก็รู้จริง แม่งติดโคตรยากเลยโอเคนะครับอ่าในสาเหตุที่ผมอ่าอาจจะพูด <laughs> แม่งลิ้นพันโอเคนะครับไม่จะบอกอยู่ว่านี่ที่ผมออฟอย่างนี้มาเพราะว่า อยากจะรู้ว่าอ่าถ้าเราเปลี่ยนคลาสใช่ไหมแล้วเราเอาดาบเนี่ยไปแลก เรายังจะได้ option เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ เราก็จะลองดูกันเลยอ่า ผมได้เปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้วโอเค นะครับ อ่า การที่เราจะ option นี้ออกก็คือต้องบวกให้แตกนะฮะแล้วมันจะให้ออฟใหม่หมดเลยซึ่งผมก็แตกมาแล้วนี่ไง ได้โอเคนะครับได้ดาบคลาสสองมาเรียบร้อยอ่า ได้อ้าวยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้นี่หว่า แม่งเอ้ยแล้วมันให้ไปหาอะไรมาวะเนี่ย ต้อง มันบอกว่า <laughs> เวรกรรม อ๋อ ไม่ใช่หรอก แม่งต้องใส่ ลืมไป <laughs> โอ้โหโคตรแย่โอเคนะฮะเราก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับอ่าเป็นดาบคลาสสองบวกสามแล้วแล้วก็เป็นรุนแรงสิบสองนะฮะ ว่า ง่ายๆเลยเดี๋ยวทุกคนลืมก็ ไม่อยากจะให้ลืมนะครับนั่นก็คือการ คือการเอาดาบนั้นไปบวกเพื่อคลาย option ออกมาอ่าแล้วอยากจะบอกว่าใครที่คิดจะออฟ วี ยี่สิบห้านะครับ ถ้าไม่เซียนจริงอย่าทำเลยเดี๋ยวร้องไห้อ้าว อ้าวอ้าวอ๋อแม่งติดเฉยจะทำให้แตก นะครับไม่เซียนจริงอย่าทำเลยผมทำมาแล้วจริงพัน เอ็ม แม่งยังเอาไม่อยู่เลยจริงๆอ่าเออเนี่ยล้มเหลวแล้วโอเคนะฮะเห็นไหมก็จะเป็นดาบเออไอคลาสสองเหมือนเดิมแล้วนะฮะโอเคสำหรับตอนนี้ก็ ก็พอแล้วเนอะน่าจะพอแล้วแหละอ่านะครับ เอาแล้วนะฮะก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะมากล่าวลากับทุกท่านนะฮะว่า ขอขอบคุณ เฮียเจ๊งที่มอบเป๊ปซี่ให้เราได้ทานกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัท เกมนี้ด้วยนะฮะเกม YuGang และที่ขาดเสียไม่ได้คือเกม YuGang นะฮะที่ผลิตเซิร์ฟใหม่โอ้โห คือจริงๆนะ อันนี้อยากจะบอกตรงว่า บอกว่าเปิดสี่ทุ่ม แต่เลทไปนิดเดียว นิดเดียวเอง คือแบบไม่ได้เคืองอ่ะ คือแบบเออแม่งดีมากอ่ะ แต่บางเกมเนี้ยแม่งเลทเป็นวันอ่ะ เออแบบ ชอบอ่ะ เออจริงๆ โอ้ใครเริ่มใครมันตื่นดึงตื่นดึงวะ โอเคนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านที่ดูคลิปจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับ ก็นี่เลย ระบบนี้โอ้โหแม่งงงมากอาชีพใหม่เล่นยากจริงนะครับ อืมแม่งเลือดแบบเละเทะอะจริง อัพก่อน เออเนี่ย โอเค งั้นก็ขอฝาก กราบขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอสวัสดีครับผม